ฟอเรสต้าเขาจัดซุ้มดอกไม้ได้สวยสดงดงามมากจริงๆเลยนะคะ จริงๆเหมือนเข้าไปอยู่ในดินแดนนิยายเลยล่ะค่ะ ถ้าใครท่านไหนสนใจท่านไหนชอบก็เรียนเชิญมานั่งจิบกาแฟเบาๆมารับประทานอาหารที่อร่อยแล้วก็ขนมเค้กที่แสนที่จะละมุนเลยนะคะ ก็ถ้าเราเรียนรู้ในเรื่องของจิตวิทยาให้เป็นวิญญาณแท้เพื่อไปสู่สากลได้อย่างเข้าใจและถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจในวิธีการดำเนินชีวิตที่ดีเพราะกว่าจะมาเป็นวิญญาณแท้มันก็ต้องเป็นวิญญาณเทียมมาก่อนค่ะซึ่งวิญญาณต้องผ่านขั้นตอนขบวนการของในในอภิธรรมสิบสองขั้นตอนก่อนนะคะคือรับรู้คิดจำสี่แล้วนะคะนำคำสุดท้ายมาค่ะเป็นคำที่ห้าจำได้หมายรู้และนำคำว่ารู้มามาคำสุดท้ายมาเป็นตัวที่เก้านะคะรู้แจ้งแทงตลอดให้ครบทั้งสิบสองขั้นตอนเลยล่ะค่ะตัวจิตวิทยาของคุณนั้นมันมาจากอารมณ์นะคะแล้วตัวอารมณ์ก็มาสู่จิตจิตก็เลยต้องทำขั้นตอนให้ครบทั้งสิบสองขั้นตอนนี้แล้ววิญญาณเทียมของคุณก็พยายามทำให้เกิดวิญญาณแท้ให้ได้เลยนะคะด้วยการมีมนุษยสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้อย่างถูกต้องและเหมาะสม รับรองค่ะคุณได้วิญญาณแท้ที่แน่นอนทีนี้คุณจะพูดอะไรคิดอะไรทำอะไรก็ดูเนียนดูดีไปซะหมดเลยค่ะเพราะว่าคุณสามารถสื่อพฤติกรรมของคุณออกไปสู่สากลได้อย่างเหมาะสม ไปพูดไปคิดไปทำอะไรที่ไหนๆก็มีแต่คนปรบมือมีแต่คนสรรเสริญให้เพราะมันดีเหลือเกินค่ะสิ่งที่เจนจิได้นำมาแชร์นำมาเล่านำมาแบ่งปันบอกต่ออาจจะดูไม่น่าเชื่อถือนะคะแต่ก็มีความมั่นใจว่าธรรมะสองภาคทั้งภาคสามัญเราก็ให้ความสำคัญตามกระแสสังคมและวิชาการให้ดีที่สุดแต่พอมาเป็นภาคเหนือสามัญวิสัยก็ต้องขอบอกแบบนี้ค่ะว่าท่านอาจารย์ธวัฒน์และองค์กรชาวสหปฏิบัติจะพยายามบอกกล่าวเล่าแจ้งเท่าที่จะสามารถทำได้ แต่คนในยุคสมัยนี้ค่ะมักจะมีมิจฉาทิฏฐิซึ่งแปลว่าดื้อเป็นบ้าเลยบางคนไม่ยอมเปลี่ยนทัศนคติที่จะยอมรับเรื่องราวของภาคเหนือสามัญวิสัย จะให้มาเห็นด้วยก็ยากเกินความสามารถ อยากจะช่วยให้คนได้ตาสว่างในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของทางในให้เข้าใจอย่างถ่องแท้มากๆเพราะเวลามีความทุกข์ทรมานเกี่ยวกับอำนาจเหล่านี้นะคะมันก็จะมืดมนอนธการไปซะหมดเลยล่ะค่ะดังนั้นอย่าเสียเวลากันอยู่เลยนะคะอย่ามัวแต่ทำในเรื่องที่ไร้สาระเพราะเกิดมาหนึ่งชีวิตเท่านั้นค่ะชีวิตนั้นก็มันก็สั้นเหลือเกินค่ะตั้งหน้าตั้งตาเรียนรู้ธรรมะสองภาคแล้วทำความดีกันให้มากๆแบ่งปันบอกต่อกันให้เยอะๆชีวิตก็จะพบเจอแต่ความสุข ชอบก็ขอบคุณค่ะ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน เจนจิแค่ได้มาทำในสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ แค่นี้เจนจิก็มีความสุขใจแล้วล่ะค่ะ แถมยังมอบสิ่งดีๆที่เป็นบรรยากาศสวยสดงดงาม อาจจะมีเสียงรบกวนมาบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยค่ะ เพราะตอนนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ชื่นชมทัศนียภาพไปแล้วก็ คิดตามในสิ่งที่เจนจิมาเล่าสู่กันฟังนี้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ Foresta ค่ะ